สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับ อยู่กับแอดอดิศรแฟมิลี่นะครับ สวัสดีครับนะ เพิ่งตื่นนอนนะฮะ อาบน้ำเสร็จก็ เดี๋ยวเรามารดน้ำต้นไม้กันนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมก็อยู่กับ คุณชายหมีนะฮะ พี่หมีนะฮะ พี่หมีนะฮะ นี่ นั่งลง นั่ง นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อนเร็ว นั่ง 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 นั่งก่อน นั่งเร็ว นั่ง นั่ง นั่งลง นั่งลง พี่หมีนั่ง ไม่ยอมนั่งนะครับ นั่งก่อนเร็ว นั่ง เอาตูดลงพื้นเร็ว เออ นั่นแหละ สาเหตุที่เรียกพี่หมีเพราะแต่ก่อนเขามีน้องนะครับ แต่ก่อนเขามีน้องนะครับ แต่น้องเขาเสียไปนะฮะ ก็เลยเรียกพี่หมีนะฮะ วันนี้ขุดอะไรอีกหรือเปล่า ฮะ วันนี้ขุดอะไรอีกหรือเปล่า ยอมรับ ยอมรับผิดไหม ยอมรับผิดไหม ขุดหรือเปล่าวันนี้ เราต้องไปดูนะครับ วันนี้จะมีร่องรอยการขุดอีกหรือเปล่านะฮะ เพราะดินทั้งหมดที่ขุดจะไปกองอยู่หน้าบ้านนะครับ จะกองอยู่ที่พรมเช็ดเท้าหน้าบ้านนะ ถ้า ถ้าขุดปุ๊บนี่ ตัวเขาจะมีแต่ดินนะครับ แล้วเขาจะเอาดินไปกองหน้าบ้าน ทำให้แอดต้องได้กวาดบ้านนะฮะ กวาดหน้าบ้าน ไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าเขา อ่า ขุดหลุม เพิ่มหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้กันด้วยนะ มานี่เรา ขุด มีขุดไหมวันนี้นะ หืม มีขุดหรือเปล่า เออ ไม่ได้ขุด ไม่ได้ขุด วันนี้ดิน ดินยังอยู่เท่าเดิม เมื่อวาน ถ้าดินใหม่มันจะมีร่องรอยนะครับ ถ้าดินใหม่มันจะมีร่องรอย ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่กันได้สักสองตัวนะฮะ เท่าที่ดูจากหลุมนะฮะ อาจจะเข้าไปอยู่ได้สองตัวนะฮะ เท่าที่ดูจากหลุมนี่มันมาถึงนี่นะฮะ จากปากหลุมตรงนี้น่าจะถึงนี่นะครับ เท่าที่ดูการขุดแล้วนะฮะ มีมองหน้า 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 อืม รดน้ำต้นไม้กันดีกว่า ตรงนี้ก็ผลผลิตหมดแล้วนะครับ ผลผลิตหมดแล้ว มะละกอก็หมดรุ่นแล้วนะครับ มีต้นไม้ที่ต้องรดนะครับ หลุมพี่หมีเนี่ยผมเดี๋ยวผมต้องหาเสียมมา มามาถมนะครับพี่ๆต้องหาเสียมมาถมถมหลุมนี้นะครับ ต้องเอาดินทั้งหมด ซึ่ง มีขุดขึ้นมาเนี่ย มันจะถมได้แค่ครึ่งหนึ่งนะเพราะมันจะหายไปกับที่ใหม่นะฮะ ตอนนี้ผมก็นึ่งข้าวไปด้วยนะครับ แล้วก็มารดสวนด้วยนะครับ เมื่อวานนึ่งข้าวไปไม่ได้กินเลยนะครับ เพราะว่ามีโต๊ะจีนเลี้ยงอยู่ก็เลยข้าวที่อยู่ในกระติกไม่ได้กินเลยนะครับ เมื่อวาน ก็เอาข้าวมาอุ่นนะครับ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันยามเช้านะครับ มะพร้าวสามปีแล้วยัง ยังไม่ได้ผลเลย อันนี้ว่านชนนะครับ ปลูกแก้เคล็ด ปลูกเอาเคล็ดเนาะ สี่มุมบ้านนะครับ แม่เอามาปลูกให้นะครับ พ่อกับแม่เอามาปลูก สี่มุมของบ้านนะครับ ปลูกว่านชน มีอะไรว่านชนไว้ก่อนนะฮะ จะสังเกตว่ามุมนู้นก็มีนะครับ สี่มุมบ้านนะครับ อันนี้ต้นมังมี่นะครับ ขนุนนะฮะ ต้นขนุนหรือหมากมี่ รดสวนก็จะใช้เวลานานนะครับ ประมาณนู่นละครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ยางต้องดึงมาไว้ใกล้ๆ ที่ปิดน้ำนะครับ เพราะบางทีแอดลืมปิดนะครับ บางทีเดินเลยปุ๊บเลยนะฮะ อันนี้สามปีแล้วมันก็เป็นแบบนี้นะครับ มันตากแดดบ่อยๆ ก็ต้องได้ซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ต้องซื้อ ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ จะสังเกตว่าสีมันเป็นแบบนี้ สามปีแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดถ้าเข้า Global House ต้องไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่งั้น ถ้าเกิดมันมีปัญหามามันจะ แก้ไขยากนะครับ ต้องหาเวลาเปลี่ยนนะ เนี่ย ตัวนี้ตากแดดบ่อยนะ ตัวนี้เพิ่ง เพิ่งใส่นะครับ สีมันจะสดกว่านะครับ แล้วก็เหลือมุมนี้ ถึงจะไปหน้าบ้านนะครับ ก็นี่นะครับ ผู้ช่วยนะฮะ ผู้ช่วยแอดอดิศรนะฮะ นั่งเฝ้าอยู่ทุกวันนะฮะ ทักทายยามเช้า ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อดิศรแฟมิลี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ